อ่ะนะเราจะมาคุยนะครับในคลิปนี้นะฮะเป็นเป็นเนื้อหาต่อเนื่องนะครับในเรื่องของ Carnot Heat Engine นะฮะนะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะฮะแต่ว่าคลิปนี้นะคงจะเป็นคลิปสั้นๆจริงๆแล้วอาจารย์จะพูดเนื้อหาเนี้ยในนะต่อไปต่อในคลิปที่แล้วแต่ว่าดูแล้วคลิปที่แล้วเนี่ยมันใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีแล้วนะครับซึ่งซึ่งผมคิดว่าถ้ามันถ้าถ้าคลิปมันยาวเกินไปเนี่ยนะมันจะเกิดความความเครียดนะฮะของของนักศึกษานะครับถ้าจะดูคลิปสั้นลงนะคลิปมากขึ้นแต่ว่าแต่ว่าแต่ละคลิปเนี่ยสั้นลงเนี่ยนะฮะผมก็คิดว่านักศึกษาเนี่ยจะจะจะจัดเวลานะครับในการเรียนเนี่ยนะออนไลน์ได้ง่ายกว่านะฮะตอนตอนหลังนี่ก็พยายามที่จะตัดคลิปลงมาให้มันมีมีความยาวที่ลดลงนะครับจากจากแรกที่ใช้ใช้ใช้เวลานะประมาณสี่สิบห้านาทีถึงชั่วโมงหนึ่งนะครับก็จะพยายามลดลงมาเหลือประมาณสักสามสิบนาทีถึงสี่สิบนาทีแทนนะครับโอเคครับมาไม่คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเนื่องจากว่าเป็นเนื้อหาต่อเนื่องนะซึ่งซึ่งเคยซึ่งวางแผนไว้ว่าจะคุยกันในคลิปที่แล้วนะให้จบนะครับนะในคลิปเดียวแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าดูนะไม่เหมาะสมต่อเวลานะครับโอเคถ้าในในคลิปนี้นะครับเราจะมามาพิจารณาว่านะถ้าไอ้ real heat engine เนี่ยนะ real heat engine เนี่ยนะประสิทธิภาพมันจะแย่กว่านะหรือต่ำกว่า Carnot heat engine เพราะอะไรนะครับนะนะเราจะมาเราจะมาดูนะพิจารณาสาเหตุกันนะครับเนื่องจากว่าเราเราผ่านในเรื่องของของการวิเคราะห์ในเชิงนี้นะนะในเรื่องของ refrigerator มาพอสมควรแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะผมก็จะนะผมก็จะไปแบบที่ที่ที่คนที่ที่เข้าใจแล้วนะครับในหลักการนะครับในเรื่องของ entropy change ของ cycle นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ delta S ของ cycle นะนะของวัฏจักรเนี่ยนะฮะมันเท่ากับศูนย์ถูกไหมนะครับมันก็คืออะไรมันก็คือ integrate delta Q ส่วน T ของทุกกระบวนการในวัฏจักรนะชุดเนี้ยนะ integrate delta Q ส่วน T ของทุกกระบวนการผลรวมของ integrate delta Q ส่วน T ของทุกกระบวนการในวัฏจักรนะครับบวกด้วย sigma S gen ถูกไหมนะก็คือ entropy generation ของทุกกระบวนการที่เกิดขึ้นในทุกกระบวนการของวัฏจักรเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะนะเราก็มีสองเทอมนะ อ่าเพราะเราเราทราบจาก Kelvin Planck นะฮะ statement ว่าจะต้องมีกระบวนการหนึ่งนะ refrigerator เอ้ยขออภัย heat engine เนี่ยนะครับ heat engine เนี่ยจะต้องมีกระบวนการหนึ่งคายความร้อน นะฮะคายความร้อน สู่ แหล่งสู่สิ่งแวดล้อมนะครับและจะมีกระบวนการหนึ่งรับความร้อน นะฮะจาก แหล่งความร้อนนะฮะที่มีอุณหภูมิสูงนะฮะผมเขียนให้ดูก็ได้ นะจาก Kelvin Planck ถูกป่ะ ทำงานเป็นวัฏจักร มีในในในวัฏจักรของ heat engine เนี่ยนะฮะจะต้องมีความร้อนนะที่รับความร้อนจาก แหล่งอุณหภูมิสูง นะครับแล้วนำไปผลิตงานใช่ไหม ในขณะเดียวกันจะต้องมีความมีความร้อนบางส่วน นะฮะคายออกไปสู่สิ่งแวดล้อมที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า นะในลักษณะนี้นะครับตามแผนภูมินะครับที่เควินแพงบอกไว้เพราะฉะนั้นเนี่ย นะฮะ ในเทอมนี้ integrate delta Q ส่วน T เนี่ยนะครับมันก็จะมีกระบวนการหนึ่งใน cycle เนี่ยนะที่รับความร้อน นะ คิว เอช มานะครับเพราะฉะนั้น นะครับเพราะฉะนั้น integrate delta Q ส่วน T เนี่ยจะมีเทอมหนึ่งเป็น คิว เอส ส่วน ที เอช นะฮะในเวลาเดียวกันนะครับก็จะมีในก็จะมีกระบวนการหนึ่งนะครับใน cycle ของ Heat Engine เนี่ย นะครับคายความร้อนนะสู่สิ่งแวดล้อมนะ คิว แอล นะคายความร้อน คิว แอล สู่สิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นจะต้องมีอีกเทอมหนึ่งที่เป็นลบ คิว แอล นะส่วน ที แอล นะเพราะว่า คิว แอล เป็นลบนะเพราะว่าเป็นกระบวนการที่สูญเสียความร้อนใช่ไหมตามหลักการของของ Kelvin Planck นะครับ บวก sigma S gen นะ นะหรือ entropy generation ของ ผลรวมของ entropy generation ที่เกิดขึ้นในทุกกระบวนการ นะครับเพราะฉะนั้น เราเขียนว่านะ ที เอช ลบ คิว แอล ลบ sigma S gen นะ นะฮะ sigma S gen เนี่ยยังไงก็ตามเนี่ย sigma S gen เนี่ยเป็นเป็นบวกเสมอ นะฮะแต่ว่าคูณด้วยลบหนึ่งเข้าไปเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นตลอดเทอมนี้ นะมันต้องน้อยกว่า ศูนย์แน่ๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นหมายความว่าในเทอมนี้ ก็จะต้องน้อยกว่าศูนย์ด้วยเช่นกันใช่ไหม นะเพราะว่าเป็น real นะเป็น real heat engine เพราะฉะนั้นจะต้องมี entropy generation เกิดขึ้นในกระบวนการ นะฮะนั่นหมายความว่า คิว เอส ส่วน ที เอช เนี่ย ลบ คิว แอล นะส่วน ที แอล เนี่ยจะต้องน้อยกว่าศูนย์สาเหตุที่น้อยกว่าศูนย์เพราะ สาเหตุที่น้อยกว่าศูนย์เพราะ ปัจจัยย้อนกลับไม่ได้นะในแต่ละกระบวนการนะซึ่งสุดท้ายแล้วอยู่ในรูปของ S gen นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น นะจากสมการเราก็จัดรูปนะ ที แอล ส่วน ที เอช นะต้องน้อยกว่า คิว แอล ส่วน คิว เอช นะ นะอันนี้คืออะไร นี่คือ Real Heat Engine นะจะต้องอยู่ในลักษณะนี้ นะแต่คุณอย่าลืมนะในในคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับเราเขียนว่าส่วนส่วนในรูปของ Carnot Heat Engine นะครับก็จะอยู่ในรูปนี้ใช่ไหม จะเข้าใกล้หรือเท่ากับนะ ที แอล ส่วน ที เอช ถูกไหม มันต่างกันตรงนี้ นะฮะเพราะฉะนั้น นะเพราะฉะนั้น Real Heat Engine นะถ้าเราเทียบ Real Heat Engine กับ Carnot Heat Engine เนี่ย ในรูปในรูปของ Thermal Efficiency นะ W ก็คือ คิว เอช นะลบ คิว แอล นะ จากสมดุลพลังงาน ก็คือหนึ่งลบ คิว แอล ส่วน คิว เอช นะ แต่เป็นถ้าแต่ถ้าเป็น Carnot Heat Engine เนี่ย Thermal Efficiency ของ Carnot ก็เหมือนกัน W ส่วน คิว เอช ใช่ไหม ก็คือ คิว เอช W ก็คือ คิว เอช ลบ คิว แอล เหมือนกัน เพราะเป็นเป็นหลักการของ Kelvin Planck ถูกไหมฮะ หนึ่งลบ คิว แอล ส่วน คิว เอช นะ แต่ คิว แอล ส่วน คิว เอช ของ Carnot Heat Engine เนี่ย ตัวเนี้ย มันเข้าใกล้ ที แอล ส่วน ที เอช นะครับ เพราะฉะนั้น มันก็คือ มันเข้าใกล้ ที แอล ส่วน ที เอช ถูกไหม นะฮะจาก ตรงนี้นะครับ ซึ่งปรากฏ ตามนี้ถูกไหมฮะ จากจากที่เราวิเคราะห์เนี่ยนะครับยังไงก็ตามเนี่ย นะ คิว เอช ส่วน คิว แอล คิว แอล ส่วน คิว เอช นะฮะ คิว แอล ส่วน คิว เอช ของ Real Heat Engine นะครับ คิว แอล ส่วน คิว เอช ของ Real Heat Engine เนี่ยยังไงก็ตามยังไงก็ต้องมากกว่า ที แอล ส่วน ที เอช เสมอ นั่นหมายความว่าไงนั่นหมายความว่า เทอมนี้ นะของ Real Heat Engine เนี่ยนะจะต้องมากกว่า ที แอล ส่วน ที เอช เสมอ นั่นหมายความว่า Thermal Efficiency ของ Real Heat Engine เนี่ย นะฮะ ก็จะต้องน้อยกว่า Thermal Efficiency ของ Carnot เพราะว่าอะไร เพราะว่าเทอมหาร เอ้ยไม่ใช่ขออภัย เทอมลบใช่ไหมเทอมลบเนี่ย นะมันไม่ตัวเนี้ยนะซึ่งซึ่งเป็นเทอมลบเนี่ยมันมีค่ามากกว่า เทอมนี้ ถูกไหม สเกลนี้ นั่นหมายความว่าถ้า Heat Engine เครื่องหนึ่งเนี่ยถ้าจะเข้าใกล้ Carnot เนี่ย คิว แอล ส่วน คิว เอช เนี่ยก็จะมีก็จะต้องมีแนวโน้มเข้าใกล้ ที แอล ส่วน ที เอช ด้วย นะฮะแต่ที่มันมากที่ที่มันมากกว่า คิว แอล ส่วน คิว เอช เนี่ยของ Real Heat Engine เนี่ยที่มันมากกว่า และนำไปสู่ Thermal Efficiency ที่ นะและนำไปสู่ Thermal Efficiency ที่ ต่ำกว่า Carnot เนี่ยก็เพราะอะไรฮะ ก็เพราะปัจจัยย้อนกลับไม่ได้ ในกระบวนการนะครับ ซึ่งอยู่ในรูปของ Entropy Generation นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นจากเหตุผลเนี้ยนะจึงทำให้เราสรุปได้ว่า นะ Thermal Efficiency ของ Real เนี่ย Engine เนี่ยอย่างนั้นก็ตามจะต้องน้อยกว่า Thermal Efficiency ของ Carnot Heat Engine เสมอ นะฮะ โอเคครับนะสำหรับ สำหรับข้อสรุปตรงนี้นะครับ เราก็เราก็สรุปได้แล้วสุดท้ายมันก็คือต้นเหตุของของของสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะฮะและเอฟเฟกที่ทำให้ Thermal Efficiency ของ Real Heat Engine มีค่าน้อยกว่า Carnot Heat Engine นั้น นะครับ มันก็อยู่ที่ Entropy Generation นะหรือปัจจัยย้อนกลับไม่ได้ที่เกิดขึ้นในแต่ละกระบวนการ นะครับของ Real Heat Engine นั่นเองนะฮะ โอเคนะฮะเรามาดูตัวอย่างนะครับสักตัวอย่างหนึ่ง นะมี Carnot Heat Engine นะ Carnot Heat Engine นะ รับความร้อน คิว เอช ห้าร้อย กิโลจูล นะครับ มาจากแหล่งความร้อนนะฮะ มาจากแหล่งความร้อนที่มีอุณหภูมิสูง อยู่ในราว หกร้อยห้าสิบสอง องศาเซลเซียส นะฮะ แล้วคายความร้อนสู่ สิ่งแวดล้อมที่มีอุณหภูมิ ราว สามสิบ องศาเซลเซียส นะครับ แล้วนำไปสู่การผลิตงาน นะฮะ จงหา Thermal Efficiency นะครับของ ของวัฏของวัฏจักรของของ Carnot Heat Engine นี้ นะครับ แล้วก็หา คิว แอล นะ และ W เท่ากับเท่าไหร่ นะครับ โอเค นะฮะอย่าลืมว่านะจากตัวอย่างใน Heat Engine นี้เป็นถูกกำหนดให้เป็น Carnot Heat Engine นะฮะ เอ่อ ในในในปัญหาที่เป็น Second Law เนี่ยอุณหภูมิต่างๆที่อ้างอิงเนี่ยเราจะต้องอ้างอิงเป็น องศาสมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นนะมันจะเป็นการดีมากถ้าเราแปลง นะฮะอุณหภูมินั้นในหน่วยเซลเซียสเนี่ยนะฮะให้เป็นเคลวินซะก่อน นะครับเพราะฉะนั้นสามสิบองศาซีก็คือ เอ่อสามร้อยสามนะเคลวินใช่ไหม ส่วนอันนี้หกร้อยห้าสิบสององศาซีบวกสองร้อยเจ็ดสิบสามก็เป็นเก้าร้อยยี่สิบห้าเคลวิน นะครับนะเราแปลงไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้น efficiency นะฮะ efficiency ของของ Carnot Heat Engine ตัวนี้เนี่ยนะฮะมันก็คือ นะเราเริ่มต้นนะ W ส่วนนะ objective energy ส่วน คิว เอช in energy input W คือ คิว เอช ลบ คิว แอล นะครับส่วน คิว เอช นะหนึ่งลบ คิว แอล ส่วน คิว เอช นะ แต่ว่าไอ้เทอมนี้นะเนื่องจากเป็น Carnot Heat Engine นะเทอมนี้ แม่งเข้าใกล้ ที แอล ส่วน ที เอช ถูกป่ะ เพราะฉะนั้น นะฮะ thermal efficiency ของ Carnot Heat Engine เนี่ย มันก็คือหนึ่งลบ ที แอล ส่วน ที เอช เท่ากับหนึ่งลบ ที แอล ก็คือ สาม สามศูนย์สามนะฮะส่วน ที เอช ก็คือ เก้าสองห้า นะเคลวิน นะครับเพราะฉะนั้น thermal efficiency นะ ของ heat engine นี้ ก็คือ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับหรือ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือ thermal efficiency นะครับของ heat engine นี้ นะ ต่อมานะครับเราหา รู้ คิว เอช ใช่ไหมเพราะฉะนั้น thermal efficiency ศูนย์จุดหกเจ็ด มันคืออะไร W ส่วน คิว เอช นะ คิว เอช เรารู้นะฮะก็คือ ห้าร้อยเท่าไหร่ห้าร้อยกิโลจูลนะครับเพราะฉะนั้น W นะตามโจทย์นะเพราะฉะนั้น W ก็คือ ศูนย์จุดหกเจ็ด คูณห้าร้อยกิโลจูลนะ W ก็คือ สามร้อยสามสิบหกจุดสองหนึ่งนะกิโลจูลนะครับ สุดท้ายนะฮะ คิว แอล นะฮะ ไม่ยากนะ W เท่ากับ คิว เอช ลบ คิว แอล ฮะครับเรา Energy Balance นะครับในในแผนภูมิการถ่ายเทพลังงานของ Heat Engine นะฮะ เพราะฉะนั้น คิว แอล ก็คือ คิว เอช ลบ W คิว เอช เราได้โจทย์กำหนดให้คือ ห้าร้อย กิโลจูลนะครับ ลบ W W เราคำนวณได้เมื่อกี้ สามสามหกจุดสองหนึ่ง กิโลจูลนะฮะ เพราะฉะนั้น คิว แอล เราก็จะได้ หนึ่งหกสามจุดเจ็ดแปด นะฮะ กิโลจูล โอเคครับ นะตอบซะ นะฮะตอบซะ โอเคครับ จบ นะครับ ใน ในตัวอย่างนี้ นะครับ ก็คงจะนะจบคลิปนี้ นะครับ สิ้นสุดคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ ในคลิปหน้านะฮะ ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของวัฏจักรกำลังนะครับ ที่เรียกว่า เอ่อ Rankine Cycle นะครับ ในคลิปหน้า โอเคครับ สำหรับ คลิปนี้ สวัสดีครับ